สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ครับเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทางช่องเฮาครับได้เดินทางมาถึง วัดป่าปู่อุดรนะครับ เพื่อมาตามตัวเลขแนวทางของวัด ของปู่วัดป่าอุดรนะครับฝากตอน เอฟ ซี ครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ดด้วยครับเด้อมื้อนี้ครับใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อาจสิเดินทางไปที่ทางใดปู่สิได้เน้นตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ ครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ วิไลให้โชคนะครับและก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องครับ และก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาใหม่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่บ่พลาดข่าวสารนะครับ เอฟ ซี ใหม่เฮา เพราะว่าทางช่องเฮาไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไปกราบนมัสการปู่วัดป่าอุดร พร้อมๆกันเลยครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
อืมอืมเอาเอาเจริญพร
กราบนมัสการปู่
เจริญพรเจริญพรโอ้มาฮอดปู่เลยเบิดเลย
จ้ะ
ค่ะ
โค้ง
ปู่
ปู่
สุดท้ายพอดีเนาะบัดนี้เนาะว่าซั่นน่ะ
ค่ะ มาเอานี่ล่ะปู่โค้งสุดท้ายนี่ล่ะปู่
เออ พอดีเลยกับปู่ได้ฝันเป็นสองรอบสามรอบพอดีเลย
ครับ
ค่ะ
ได้ที่ได้หมดสุดตัวได้ทีเดียว
ค่ะ
ผู้จังนำกันแห่งว่าอันเอ้าปู่วัดป่าอันปู่อัน
ปู่
วัดป่าอุดรคือจังไห้เลขบ่คือกันว่านั่นบ่คือกันแล้วผู้ซุ่มเพิ่นมาก่อนก็ได้ให้ก่อนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
มันก็มาที่แรกก็บ่ทันได้ฝันหลายนะ
ค่ะ
ได้ตอนหนึงก็ให้ไปตอนหนึงมาที่ซุ่มมาที่สองได้สองตอนก็ให้ไปสองตอนเลย
บาดนี้
แต่ว่าซุ่มมาสุดท้ายได้หลายกว่าหมู่
มามาสุดท้าย มาสุดท้ายได้หลายกว่าหมู่ปู่
สิได้หลายตอนบ่ปู่เอาจบเรื่องเลยปู่
เออได้หลายตอน เออ
ตั้งแต่ม้วนแรกจบเรื่องเลยมื้อนี้เนาะ
เออ แต่ว่าก็ก็อาจจะมีโค้งหนึงเพราะว่าคันลงแล้วหาจะผู้ฝันดีก็สิอาจจะมีเด้อ
ครับ
ค่ะ
มีแบบที่ว่าฝันดีแบบที่ว่าคือจังฝันได้หอได้หยังกันนะ
ครับ
ได้ฝันดีฝันมีเราได้นะคือ
ค่ะ
ครับ
งวดนั้นก็ งวดเข้าสามตัวก็เอาเนี่ยมาลงหน้าต้นโพนี่เด้
แม่นครับปู่ได้เว้าอยู่ครับ
งวดอัน งวดอันที่อิหยังล่ะห้า
ครับ
ห้าเก้าสี่เนาะ
ครับหาเข้าซี่ครับหัวหน้าปู่ว่า
เอองวดห้าเก้าสี่
ฝันว่าได้เนื้อมาหลายเนี่ย
นี่แหมอันตัวเก่านี่แหมว่าแต่แค่อันตัวเก่าตัวใดตัวใดตัวใดมาเอาจากแต่เก่าหนึ่งเห็นบ่ มาเอาแต่เก่าหนึ่งเห็นบ่มาหาจูปูเลยเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่ตัวเก่าตัวเก่ามันก็
ครับแม่นครับ
ฝันมื้อใดก็ว่าตัวเก่านั่นล่ะมันสิมาตัวเก่าหั่นนะ
ครับ
ปู่ก็เลยว่าตัวเก่ามันก็มีแต่เน้นอยู่เก่าหนึ่งนะนะ
ครับ
มันเป็นบ่แม่นบัดนี้มันเอาอยู่ปู่ เมื่อสุดท้ายมาฝันว่าเจ้าของ
อืม
โดดลงน้ำจมน้
โอ้
อื
ำเรา
ม
ครับ
ขี้ตมดูดเอาบัดนี้ขึ้นบื้นขึ้นก็บ่ได้ขี้ตมเร็วๆนะ
ค่ะ
ครับ
เศร้าจังได๋ก็ขึ้นบ่ได้
ค่ะ
จมลงไปบัดนี้ขี้โคลนเลยดูดเลยบัดนี้ดูดลงไปทางไตเลย
ครับ
อืม
เอ้าตายเป็นตายกั้นใจนะ กั้นใจกันตายเป็นตายกันเอากั้นใจเถเดือดดงเลยบัดนี้เฮ้ยฝันตัวนี้สนอก
ค่ะ
อืม
มีมันนี่
ถ้าปู่บ่เสดิร์ดเนาะปู่มันก็บ่ไอ้
บ่อย
คนเฮา
เออไปเลยอะที
น้องไงครับแม่นอีหลีเนาะครับเนี่ยซุมเขาเจ้าซุมเขาเจ้าไหลตายมันเป็นจั่งซี้นี่ปู่
อืม เป็นลักษณะนี้ที
ครับ
นี่ล่ะปู่ก็เลยว่าเอ้า เอ๊ะเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้าสิกลับมาอีกบ่ได้ว่าเด้บัดนี้
อืมครับปู่มันสิกลับมาตัวเก่าบ่ติ
บัดนี้เลยว่าเอ้า บัดนี้มาคิดยามมื้อเช้าก็เลยว่าฝันบ่ดีบ่เอาแล้วเว้ยเท่านั้น
ครับ
บัดนี้ออกมาพี่ติบัดนี้เสียดายแฮง
ครับ
เต็มๆเลยห้าเจ็ดห้าบัดนี้ห้าเจ็ดอ่ะ ได้บ่ได้เข้าลาง
ครับ
ได้เข้าแต่ได้มีแต่คนได้แต่บนตัวนำ
ครับ
ได้อันปัญหาอันไหม
ครับ
สามคนเราเดียกมาถวายปูนไหม
ครับ
ค่ะ
จำได้บ่
แม่น ครับแม่นครับ
ค่ะ
ผู้จังหนึ่งก็ตีสามหนึ่งผู้จังหนึ่งก็ตีสามศูนย์
แม่น ครับ
ค่ะ
อืม โหดไหมเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันโหดไหมแต่ว่าก็สิมีอันอันเก่าให้เบิ่งอยู่ นี่
ค่ะ
อันบิน บินนั่น <coughs> บินนั่นไหม
ครับบินสิ่งของบ่ปู่ ครับ
มันเคยเข้าสิ่งของนะ นี่ราคาซื้อซื้อ
อืม
เนี่ย
ครับ
นี่ไปซื้อวันที่สิบสอง
ครับ
เลขออกกับวันที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกมันออกวันที่สิบหกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็ แม่นตัวนี่ สามตัวตัวตัวนี่
อืม ครับสามตัวตวดเหรอครับ
อืม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทแม่มันก็ออกเจ็ด ศูนย์สามบ่แม่นบ่
ศูนย์สามครับแม่นครับออกตัวตวดครับ
ค่ะ
นี่ล่ะเป็นกระเบี้ยงก็เป็นจังซี่คือกัน
ครับ
อืม
อืม
วันนี้ อัน ทางช่องเพิ่นเคยได้เพิ่นเลยมาถาม
ครับครับครับ
ปู่ก็บ่ได้เอาให้เบิ่งอีหลีล่ะบ่ได้เอาให้อีหลีล่ะ
ครับ
ก็เลยก็บ่ได้คือกันนะ
ครับ
บัดนี้ปู่สิให้ได้คือกันอันนี้อันหลักฐานเก่าเนาะ
ครับ ครับเป็นหลักฐานเก่า
บัดนี้ อันนี้ผู้ซื้อมาเฮ็ดร่องน้ำอัน อ่าเพิ่นทำบุญมาคนละเล็กคนละน้อยนะ
ครับ
ก็เลยรวมร่วมกันไว้กับผู้ละสี่ร้อยห้าร้อยผู้ละพันจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้นี่นี่บัดนี้ อันนี้อันนี้เอามาเฮ็ดนี่บัดนี้
งวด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 นี้งวดใหม่
เออหวดไม้นี่หวดไม้นี่มาเฮ็ดทางลงหม่องปล่อยปลาเนี่ย
ครับ
วันที่ยี่สิบสองอันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
เออสั่งของมามันมันมันบ่พอตัวนั้นก็เลยสั่งมาอีกวันที่หลังจากเลขออกแล้วนะ
อืม ครับ
วันที่สิบเก้า เดี๋ยวก็มาสั่งวันที่ยี่สิบสองมันหนึ่งหันอีกนี่
โอ้ครับ
นี่
ศูนย์หนึ่งศูนย์
เออเอาราคาของไว้นำ
สี่สองศูนย์ครับ
ราคา
ไว้ปีท่องของศูนย์เลยปู่
คันบ่เอาผันมานะ
ครับแม่นครับ
กระเบี้ยงก็เป็นนะ
โอ
ก็เคยออกกระเบี้ยงเข้าสามหวดพุ่นนี่
้ มัน
หวดศูนย์หนึ่งสองอ่ะนะ
ครับ
หวดนั้นก็เข้าเต็มเต็มเลยอันเข้าโตๆเลยคือกัน
ครับ
อันนั้นเท่จะ
มันเคยมา
เออเคยมาเออ
ครับ
เอา
เลยไม่ฝากตอนเอฟ
อืม
ซี เบิ่ง
อืมเอามาให้
พิจารณา
แอดมินเบิ่ง
ครับ
อืมเอาอันนี้บัดนี้นี่นี่มีผู้ฝันผู้ที่บอกสู่ฟังบัดนี้
ครับ
แต่ต่อหวดวันที่สิบหกเลยออกเนาะยามมื้อแลงมาก็เลยฝัน
ครับ
ฝันว่า อ่าคนตีกัน คนฆ่ากัน
ครับ
ตีกัน แต่ว่ามีผู้เดียวนอกนั้นหมู่ลุ่ม
อืม
ลุ่มตีผู้เดียว
ลุ่มตีผู้เดียว
เออลุ่มตีผู้เดียว
ครับ
จักเตะจักถีบจักยำจักนั่นนะล้มลงมาได้ก็ถีบอยู่เขาสูญในมันไหลนะ
อื มครับอืม
ปู่ก็เลยว่ามาตีมาเป็นหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับ
ห้าห้าหนึ่ง
ครับ
แล้วก็นี่ก็ห้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันก็เลยว่าเจ็ดห้าศูนย์นั่นนี่นะ
ครับอืมครับ
เมื่อวานเพิ่นเข้ามาเพิ่นได้ว่างวดนี้เลขมันจะออกสัญจร
ครับ
สัญจรคือมันออกอยู่ไสล่ะบ่ได้ออกอยู่พุ่นมันออกอยู่หม้องอื่นแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ก็เลยมาตีคันมันสัญจรมันสิมาจังนี้แต่ว่าในม้วนเดียวกันนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยมาตีว่าห้าศูนย์ศูนย์มันเคยออกเป่าเด้งวดนั้นออกสัญจรปู่ให้สามสองมันออกสามสามสองอ่ะนะ
ครับแม่น
ค่ะ
อืม
ครับ
นี่ล่ะคันสัญจรมันจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
อืม
มันจะออกเป่านะนี่
หนึ่งหนึ่งห้า
เออหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็ห้าร้อย
ห้า ศูนย์ศูนย์
อืม
ครับ
นี่ล่ะคือคือคือม้วนนี้นี่มันมันมันเลขแปรไปหมดนี่
แล้วบัตร ครับ โอ
บัด้นี้
แปลจากนิมิตฝัน
แมนจากจากนั้นมาปู่ก็เลยมาฝันอีกตอนหนึ่งบัดนี้ได้มาฝันว่าเห็นแม่ยิ่งเห็นผู้หญิงก็เลยว่าเห็นคนหนึ่งก็เลยมาตีว่าน้ำตะของนี่เป็นห้า
ครับ ครับ
แม่ยิ่งเป็นสี่ก็เลยว่าหาสี่บ่ซั่นนี่
ครับ
บัดอยู่ต่อมาอีกเลยมาฝันเลยมาเห็นน้อง
ครับ
น้องกันฝันเห็นน้องผู้หญิงผู้นี้มันจะออกหนึ่งสี่เลยนะ
โอ้
ก็เลยนี่ล่ะเลยมาเน้นว่าเอาหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
อืมเป็นตัว
อืม
โอ้
เน้นเลย หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืมเป็นตัวเน้นเลย
แล้วบัดนี้งวดนี้ปู่
บัดนี้
บ่ได้เพ่งบ่ครับเลขเพ่งเฮาเป็นจั่งใด
เลขเพ่งบ่ได้เพ่งแต่ว่าแต่ว่ามื้อนั้นหมาแห้งเข้ามาเห็นเกล็ดขึ้นอยู่หน้าเพิ่นตัวหนึงอยู่ก็เลยว่าเอาคันเกล็ดมามันก็ต้องเอามาใส่นี่นี่เส้นหนึ่งห้าศูนย์นี่
บ่ได้เพ่ง อืม โอ้ ครับเป็นเจ็ดห้าศูนย์นี่
เกล็ดกับหนึ่งแทนกันนะนี่
ครับโอ้
บ่บ่บ่ได้เพ่งก็แม่น
ครับครับครับ
บ่ได้เพ่งบ่ให้เพิ่นแต่งขันห้าแต่งหยังบ่ได้เพ่งเอา
โอ้ครับบ่ได้เพ่งเอา
คือเพิ่นขึ้นเห็นซื่อๆ
ครับครับ
ก็เลยว่าก็อาจจะเห็นตัวเดียว
ครับ
อืม
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นสิให้มาแทนตัวนี้ติ
ครับ
หาเที่ยเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาใส่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เป็นตัวเน้นเลยแม่นบ่ปู่
ฮะ
เป็นตัวเน้นเลยแม่นบ่ครับ
เออหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เป็นตัวเน้นเลยเพราะว่าฝันเห็นน้องสาวผู้นี้มันจะออกเลย
เพราะถ้าถ้าฝันเห็นน้องสาว เป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งไปเลย
เป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งเลยเออ
โอ้ครับ
ค่ะ
เป็นลางพร้อมหมดเด้
โอ้
ล่างพร้อมเนาะ
ล่างพร้อมเลย
เออ
ปู่เนาะ เน้นล่าง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เออเน้นลางเลย
ครับโอ้
เน้นล่างเลย
แล้วแล้วบัดนี้บัดโค้งสุดท้ายบัดนี้ปู่เลยมาฝัน
ครับ
เลยได้เป็นตัว
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอ้าตื่นขึ้นหัวเมียขึ้นประมาณจักตีหนึ่งนี่ล่ะ
อืม ครับ
ก็เลยหัวเมียกันเอ้ามันก็จะได้หลายตัวแท้นะนะแต่ซุ่มแปลออกนี่ก็หลายเลยเด้ล่ะท่านเนาะ
ครับ ครับ
คือสิมาให้ลำไรแท้นะ
ครับ
บ่เอาดอกมันหลายตัวโพดว่าซั่น
ครับ
ก็เลยหัวเมียเราก็เลยว่าบ่เอาเลยก็เลยมาเข้าห้องน้ำกลับมานอนอีก
ครับ
คุ้มมาให้อีกนะ
โอ้เพิ่นมาเข้าฝันเราอีก
เออมาเข้าวันก็ตัวเก่านี่ล่ะคุ้มมาให้ตัวนี้ล่ะ
โอ้ครับ
แปดหกสามนี่ล่ะ
แปดหกสามติปู่
อืม
เออ
โอ้
บัดนี้ยามมื้อเช้าก็เลยหัวเมียขึ้นมาก็เลยว่า เอาตัวเดียวหนึ่งตัวเอาไว้รถเพียงซั่นเนาะ
ครับ
เห็นบ่บางหนึ่งหันบ่เอาอายุเจ้าของก็ออกเต็มๆเลยซั่นเนาะ
โอ้ ครับปู่ที่ว่าอันอันขี้โคลนขี้ตมดูด
อืม เออนั่นล่ะบ่เอานั่นล่ะ
ครับ ครับ
ออกอายุคักๆเลย
ก็เลยเสียดาย
อืมเสียดายก็เลยเสียดาย
ครับ วันนี้เราเอาไว้จั่งก่อน
อืมอันนี้เป็นโตคักๆสิบ่เอาจังได๋ซั่นเนาะ
ครับ เพิ่นมาคุมให้ที่ปู่ฝัน
เออเพิ่นเพิ่นมาคุมให้
ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุด
แม่น
แล้วก็รอเบิ่ง
ว่าสิฝันดี
อีก สิฝันดีอีกบ่
เออฝันดีมีแนวใดเนาะหยังก็สิโทรบอกดอก
ครับ ถ้าทีมหาทีมงานบ่ได้มาก็
อืม
กินกลางเอาเนาะปู่เนาะ
อืม
ครับเฮ็ดจั่งใดมันก็แม่นก็ไกลก็บ่ว่าดอกมันก็
อืม แม่นมันมันเวลานั้นมันมัน
คิดคิดฮอดปู่อยู่ อยากมาครับมันจ้อแล้ว
มันมันยากมันจ่อเด้จัก
ครับจ้อคันเฮาครับถ้าเฮาเอาลงช้า
ช่องใดแหน่จักทางใดแหน่เออ
เอฟ ซี ก็เบิ่งบ่ทัน
แม่น
ครับ
บ่เป็นหยัง
ครับ
คันมีเพิ่มเติมปู่ก็สิโทรบอกโลดแหล้วเด้อ
ครับผม
สิโทรบอกว่าฝันเพิ่มแบบว่าฝันดีฝันหยังนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าตัวเน้นนี่คือเป็นตัวเลยนี่ล่ะแปดหก
หกสามแปดหกสาม
สาม ตัวเดียววังหนึ่งหันเพิ่นก็
หนึ่งสี่สี่หนึ่งเน้นล่างเนาะปู่เนาะ
วังหนึ่งเพิ่นก็เข้ามาอีกเด้คัน เอฟซีว่าหลายตัวของสิเด้อคืองวดนี้เลขตีตัวเดียวคันว่ามันหลายตัวซื้อตัวปูเน้นตัวเดียวเลยนี่แปดหกสามนี่ตัวเดียวเลย
ครับ
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ล่างกันหนึ่งสี่สี่หนึ่งตัวนี้พอ
ให้ซื้อแค่
อ๋อ
แล้ว
สองตัวคือ
อืมคันว่า
แปดหกสามกับหนึ่งสี่ค่ะ
งบหน่อย แม่น งบหน่อยนี่วงกลมไว้นี่
ครับปู่
นี่นี่คือเป็นตัวแล้วอันนี้ก็ อันนี้ก็มั่นใจคือว่า เคยฝันเห็นน้องจะออกตัวนี้เลยนะ
มักเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ค่ะ
แม่น
ครับ เอา
แล้วอันนี้เป็นแปรนี่มันมันหลายตัวนะ
ครับแม่น
มันหลายตัวจักสิแม่นตัวใดจังซี่นะ
สำหรับผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นว่าหลายตัวผู้เพิ่นงบหน่อยก็จัดตัวที่ปู่เน้น
อืม แม่น จับตัวเน้นเลย
ครับจัดตัวเน้นไปเลย
ค่ะ
อืม
ครับ
เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งตัวนี้พอจบ
ครับอ่า
ค่ะเอา
อืม
ชัดเจนนะครับเอฟ
อืมเพราะว่าเบิ่งคอมเมนต์ว่าเอ้าเพิ่นคือให้หลายตัวแทงที่นะ
ซีทั้งสอง ครับเพราะว่าตี
ค่ะ
คัน
ออกจากความฝัน
เออ อันนี้คือความฝันแปลออกก็คือจังซั่นล่ะเดียกน้ำก็พากันตีบ่ถือก็มี
ครับแปลออก แม่นครับ
ตีไปเบิ่งคอมเมนต์ไปตีไป ตามเขาไปตีเขากับเลขเพ่งผู้บ่น่ะ
เออ ครับแม่นครับ
ค่ะ
สามห้า สามหกยังสามเจ็ดไปหมดมัน
ครับ
ก็สามกับสามอยู่แล้วกับเดียกน้ำมันก็คมๆเนาะ
เยเย เดียกน้ำมันก็กลมๆอยู่แล้วครับ
ก็สมาให้ถือแล้วเด้นั่นน่ะ
เออ ครับก็เลยว่ากระจาย
เออแต่ว่าผู้ที่
ครับ
เอาค่ะพี่ทองคะตัวเลขแนวทางชัดเจนนะคะ ปูว่าผู้ใดงบหน่อยซื้อหางเดียวค่ะค่ะ บนก็คือแปดหกสามนะคะ ล่างก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะไหซ้ำนี่นะคะ เน้นไหคักแล้วนะคะ พี่น้องเนาะ
ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปู่นิมิตฝันดีจั่งใดก็เช้า
หวยเลขเออเลขออก
ของวันหวยออก เดี๋ยว
มีเพิ่มเติมอีกนะคะเนาะ
มีเพิ่มเติมก็เดี๋ยวสิโทร
ถ้าบ่มีเพิ่มเติมก็คือนี่ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันนะคะ
อืมเอา
แนวทางให้แฟนคลับเนาะค่ะเนาะ
ทางเอฟซีก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อแห่งอยู่ไกลเออ
ครับ
ค่ะ
ก็
แม่นครับ
ปู
เป็นกำลังใจมาเอาน้ำปูทุกคลิปทุกคลิปละ
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ปู วัดป่าอุดรนี่แหละซุ่มเอฟ
ครับ
ซี ปูก็กดไลค์กดแชร์ให้ทั้ง
สาธุครับ
ค่ะ
อ่าฉบาพระรวย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
วิไลให้โชค
วิไล
ให้
ให้โชค
ให้โชค
โชค
ครับ
แล้วก็
เบากรุงผ้ารวยครับ
มาปู
บ่าวกุ้งพระรวยแล้วก็
สาวเล่า
สาวลาวพารวยจ้ะ
สาวเล่าพระรวยเออเอาทั้งทุกช่องนั่นล่ะกดไลค์กดแชร์ให้แน่
ครับ ครับ
ค่ะ
มีกำลังใจเออพอได้ค่าน้ำมันมา
ค่ะ
ครับ
หา
ปู
ปู
ปูเออ
ค่ะ
ครับปู
เฮาก็สิเห็นท่านที่ท่านใดเนาะ
แห้งไก่เนาะ
ค่ะ
กันลงปูไปก็เลยเออ
ปูเนาะ ครับ
อืมเอากดให้เป็นกำลังใจแน่
ค่ะ
ครับ
เห็นแล้วก็เลยเออหาเอา
สาธุ
สาธุค่
เอามีโชคมีห
ครับ
ะ
มานน้ำปูสุขุสุขคนเด้
สาธุครับ
อ เอาเจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะ
แต่แต่แต่ตัวนั้น
อ่าครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปูวัดป่าอุดรเป็นที่เรียบร้อยครับ
ปูให้แต่ที่ แรก เรามาที่แรกก็ จะตัวบนหมดแล้วปูลงคือเป็นที่แรก
ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เด้อครับบ่ว่าสิเป็นเลขความฝันของปูวัดป่าอุดรเฮานะครับก็ถือว่าเดินดีมาตลอดครับงวดนี้
วันนั้นปูให้เลขตัวนี้คือ เลข สามหก คือปูเน้นล่างพอได้วันนั้น
ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมครับกับปูมั่นใจสำหรับผู้งบหน่อยครับ
เพิ่นเอาเก้าอี้ลงมาจากหนัง
จัดไปเลยครับที่ตัวปูเน้นแปดหกสาม
ปูก็เลยว่าเพิ่นให้สามตัวได้วันนั้นเป็นศูนย์เลย
เป็นบนและกันล่าง
ปูได้มาตัดศูนย์ออกแล้วเอา
หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เป็นล่างเด้อครับเด้อครับ
แค่หกสามปูได้เน้นล่าง เต็มเต็มเลย
อ่ะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่ทุกท่านโชคๆมันๆร่ำรวยร่ำรวยสู้ขู่สุขคนในวันที่หนึ่งครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ